แอร์เคลื่อนที่ปะทะพัดลมไอเย็นหรือพัดลมเติมน้ำแข็งซื้ออันไหนดี เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม จากประสบการณ์โดยตรงจากผมเลยนะครับ ผมได้ทำการไปซื้อเจ้าพัดลมไอเย็นหรือพัดลมเติมน้ำแข็งเติมน้ำนั่นแหละ ผมไปซื้อมาในราคา 1,990 บาท ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับตัวนี้ ส่วนแอร์เคลื่อนที่ผมซื้อมาในราคา 4,690 บาท ผมซื้อมาประมาณปีที่แล้วประมาณได้ ตอนนี้มีอายุประมาณปีกว่าเกือบจะ 2 ปีได้แล้วนะครับสำหรับแอร์เคลื่อนที่ที่ผมใช้นะครับ มาพูดถึงเลยนะครับ เจ้าพัดลมไอเย็นก่อนหรือพัดลมเติมน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้มาดูหน้าตามันจะเครื่องใหญ่กว่าแอร์เคลื่อนที่นะครับ ก็คือลมจะเต็มนี้เลยนะครับ ส่วนแอร์เคลื่อนที่จะเป็นอย่างนี้ จะมีแค่ลมออกช่องนี้ช่องเดียว ส่วนนี้ทั้งช่องเลยนะครับ เปิดให้ดูก่อน เราก็จะเติมน้ำลงไปตรงนี้ มีปุ่มเปิดปิดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาค่อยรีวิวอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาทำว่าจะซื้ออันไหนดีนะครับผม ราคามันก็จะต่างกันประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ตัวนี้ที่ผมใช้มาวันแรกเลย ซื้อมาปุ๊บซื้อน้ำแข็งมาซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งมา เตรียมน้ำมาเทใส่ปิดประตู เปิงปิดบานเกล็ดปิดทุกอย่าง เปิดปุ๊บ ได้ประมาณสัก5 นาที อ้าว ร้อนหายใจไม่ออก <laughs> จะต้องไปเปิดประตูใหม่อีกรอบนึง ผลปรากฏว่ามันใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็คือมันไม่ได้เย็นแบบฉ่ำทั้งห้องไปเหมือนแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับพัดลมไอเย็นนะครับ ก็คือข้อเสียของมันเลย ก็คือมันจะเป็นน้ำออกมาเวลาเรานอนอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเหมือนเข้าจมูกเราอาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้ มันเป็นไอน้ำออกมานะครับ ข้างหลังมันนะแต่ผมจะมารีวิวให้อีกครั้งนึงแล้วกัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แค่มาเปรียบเทียบคร่าวๆกันก่อน ส่วนแอร์เคลื่อนที่ก็คือ ข้อเสียของมันก็คือ 1 มันจะเสียงดังนิดนึง เสียงดังก็ถ้าเกิดประมาณคนที่แบบชอบเงียบๆแล้วมาเจอแอร์ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสักอาทิตย์นึงถึงปรับตัวได้นะครับ เสียงถึงจะเบานะครับ ก็คือเสียงเบาเสร็จปุ๊บเราก็นอนหลับสบายเย็นฉ่ำไปทั้งห้อง โอ้ยยังมีความสุขเลย แต่กลับมาตัวนี้ผมใช้ได้ประมาณสัก ไม่ถึง5 วันมั้ง ผมก็ทำการถอดทิ้งไปเลย ไม่ได้ถอดทิ้งถอดเก็บไว้นะครับ ตัวพัดลม ใครที่จะไปซื้อนะ ดูดีๆกันก่อนนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อเลย ในราคา 800 บาท หรือแบบ 1,000 2,000 อะไรประมาณนี้ ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะ มันอาจจะทำให้แบบเราเป็นหวัดได้นะครับ เพราะว่ามันเติมน้ำแล้วไอน้ำอ่ะมันมาโดนของเรานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมเห็นในเว็บแบบถูกมากเลย ก็คือมันช่วยให้เราคลายร้อนได้ประมาณสัก5นาที เข้าใจป่ะ ที่เหลือมันก็แบบเหมือนพัดลมเฉยๆอ่ะ มันก็เป็นแบบเหมือนพัดลมอ่ะ เป็นพัดลมเป่าลมออกมาแล้วก็แบบมีน้ำแข็งอยู่ น้ำแข็งอะมันจะใส่อยู่ข้างบน แล้วก็จะมีน้ำใส่ได้ประมาณ10ลิตร ก็คือมันจะมีเครื่องแบบดูดน้ำ มันจะเป็นผ้าที่แบบปั่นน้ำขึ้นมา แล้วก็แบบเอาตรงนั้นมาเป่าให้เราคือมันไม่ได้เย็นเว้ย ผมก็งงนะคนที่แบบไปซื้อพัดลมไอเย็นตัวแล้วแบบเป็นหมื่นสองหมื่นประมาณเนี้ย คือถ้าเกิด ไม่รู้นะว่าพี่เขาซื้อมาทำไม ถ้าเกิดซื้อแบบเนี้ยผมว่าซื้อเป็นแอร์ดีกว่าไหม ซื้อแบบเป็นแอร์ติดผนังหรือแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ย ซื้อตัวละหมื่นสองหมื่นแบบนี้มา ผมว่าซื้อแบบนี้มันดีกว่าไหมอะ เพราะว่ามัน ยังไงอะ ไม่รู้ตัวราคาแพงๆเหมือนกันนะ แต่ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้ดูนะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปสัมผัสมันละกัน ก็คือว่ามันจะมีไอน้ำหรืออะไรออกมาหรือเปล่านะครับ ลักษณะอันนี้ดูอ้วน อันนี้ดูสูงกว่ากันนิดนึง ประเด็นคือ แถมรีโมทมาให้ด้วยครับ แอร์เคลื่อนที่มีรีโมท เจ้าตัวนี้ก็มีรีโมท แต่ของผมหาไม่เจอ ผมได้ใช้งานนานแล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ดู ช่องลมแบบใหญ่ๆกันไปเลย ส่วนอันนี้ โอเคครับ แล้วเรามาสรุปกันนะครับว่า จะเลือกตัวไหนดีคือ หนึ่งเลย ขอถามท่านผู้ชมก่อนว่าท่านผู้ชมที่จะซื้อแบบนี้มาจะซื้อมาเพราะอะไร หนึ่งอยากเย็น หรืออะไร ถ้าเกิดสมมติว่าอยากเย็นผมแนะนำให้เป็นแอร์เคลื่อนที่ สองอยากประหยัดค่าไฟ อยากประหยัดค่าไฟผมแนะนำเป็นพัดลม ไม่ใช่พัดลมตัวนี้นะ พัดลมธรรมดานะครับ ไม่ใช่พัดลมไอเย็นอย่างนี้นะ ผมแนะนำซื้อพัดลมตัวละ300กว่าบาทดีกว่า 300 400 500 ก็ว่ากันไป ถ้าเกิดซื้อตัวนี้มันราคาแบบเป็นพันอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำนะครับ เนี่ยแหละครับ เดี๋ยว มาทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือ ไม่น่าเสียดายเลย รู้สึกเสียดายตังค์มากเลยที่ผมซื้อไปอ่ะ 1,900 เลยนะครับ คือแบบผมซื้อมาจากของเซเว่นอ่ะ มันจะมีแคตตาล็อกเซเว่นอ่ะ เห็นแบบ เอ้ย มันน่าจะเย็นดีก็เลยลองซื้อมา ผลปรากฏว่ามันไม่เย็นมันไม่อะไรเลย ผมจะให้ดูข้างหลังสักนิดหนึ่งนะ โอ้ย เนี่ย อันนี้ก็คือจุดใส่น้ำแข็งของมันลงไป ก็จะมีรูเล็กๆ เอาไว้วางน้ำแข็งข้างบน อันนี้ก็ช่องเติมน้ำลงไป มาดูอันนี้ เห็นปะ อันนี้ก็คือเป็นแผงของมัน ตัวนี้จะเป็นแผงที่แบบ มันไม่ใช่แผงร้อนแผงอะไรนะ มันเรียกว่าแผงอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างในมันนะ ก็คือมันจะมีผ้าแบบจะเลื่อนขึ้นนะ มันจะคล้ายๆเป็นมอเตอร์ข้างหลังอะ มันจะหมุนขึ้นอย่างเงี้ย มันจะไปเอาน้ำจากข้างล่างก็ดันขึ้นมา น้ำมาข้างล่างก็ดันขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนแอร์เคลื่อนที่ผมก็ทำคลิปไปเยอะแล้วนะครับ ไป 4-5 คลิปแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงที่ผมรีวิวแอร์เคลื่อนที่ไปนะครับ ส่วนอันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกัน ก็น่าจะอีกสัก พักหนึ่งนั่นแหละ <laughs> โอเคครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ สงสัยก็คอมเมนต์สอบถามผมมาได้เลยนะครับผม แต่ผมจะหาคำตอบมาให้อย่างแน่นอนนะครับผม เอาเป็นว่าไม่ต้องซื้อพัดลมไอเย็นนะ ซื้อแอร์เคลื่อนที่ไปเลยดีกว่า คุ้มกว่ากันเยอะครับ เชื่อผมเถอะ ผมซื้อมาตั้ง5 ปีแล้ว4 ปี5 ปีแล้ว ผมไม่ได้ใช้งานมันเลย ผมปล่อยมันทิ้งไว้จนฝุ่นขึ้นเต็มหมดแล้วอะ ส่วนตอนเนี้ย ซื้อมาปีกว่าเกือบ2 ปี ใช้งานทุกวัน ค่าไฟแพงหัวฉีกเลย แพงจริงๆครับค่าไฟ <laughs> เปิดทั้งวันทั้งคืน โอเคครับมีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Terrifying, it's terrifying. That we're meant to be.